สวัสดีครับเพื่อนๆครับอยู่กับผมในช่องมุมมองเพื่อนบ้านนะครับ วันนี้นะครับผมก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจเอามาเล่าให้เพื่อนๆทุกคนได้ฟังกันนะครับ ก็มีคลิปวิดีโอล่าสุดของสาวญี่ปุ่นนะครับเธอได้อัดคลิปวิดีโอที่เธอเนี่ยเดินทางไปเที่ยวที่ตลาดน้ำดำเนินสะดวกนะครับแล้วเธอก็ตั้งชื่อคลิปว่า โดนหลอกที่ตลาดน้ำคุณไม่สามารถวิ่งหนีจากพวกเขาได้ผู้หญิงญี่ปุ่นประสบการณ์ที่น่ากลัวอันนี้คือแปลเป็นภาษาไทยแล้วนะส่วนจะตรงหรือเปล่าเพื่อนๆก็ลองไปแปลกันดูแล้วก็ใครที่มีความรู้เรื่องภาษาญี่ปุ่นนะครับก็ลองไปแปลชื่อคลิปของเธอดูนะครับคือนะครับผมจะพูดตรงๆเลยนะครับว่า ผมเนี่ยไปนั่งดูคลิปวิดีโอของเธอยี่สิบเอ็ดนาที นะครับมีอยู่ช่วงเดียวที่รู้สึกน่ากลัว นะครับในคลิปวิดีโอนี้คือมีช่วงที่มีผู้หญิงเสื้อม่วงสองคนที่เรียกนักท่องเที่ยว ที่อยู่บนรถลง เพื่อที่จะไปตลาดน้ำตรงนั้น ผมเห็นมีจุดนั้นจุดเดียวและการเรียกคนลงรถมันก็ไม่ใช่การหลอกลวงผมอยากให้เพื่อนๆ เอ่อคือผมผมจะพูดให้เพื่อนๆฟังอีกมุมหนึ่งเพราะว่าเท่าที่ผมดูคลิปของเธอมาเนี่ย ไม่มีการหลอกลวงเธอเลยสักนิดหนึ่งเลย จริงๆนะครับทุกคนนะผมก็ดูคลิปยี่สิบเอ็ดนาทีห้าสิบสองวินาที ผมไม่เคย ผมไม่เห็นช่วงที่ เธอต้องจ่ายเงินมากมายเอ่อ ที่ว่าเธอโดนหลอกส่วนตอนที่เธอนั่งรถสองแถวเนี่ย ที่คุณลุงอ่ะเรียกเงินแกเพิ่มมันมีเหตุผลนะครับทุกคนนะ เอาเป็นว่าผมจะเล่าตั้งแต่เริ่มต้นคลิปมาเลยแล้วกันนะครับซึ่งยูทูบเบอร์ชาวญี่ปุ่นคนนี้นะครับเธอบอกว่าเธอเนี่ยจะไปเที่ยวตลาดน้ำดำเนินสะดวกนะครับโดยเลือกบริการรถสาธารณะของไทยหรือเลือกมามาขึ้นรถที่หมอชิด ขึ้นอีกฝั่งหนึ่งไม่ไม่ใช่ขึ้นที่หมอชิดหลักนะมันจะมีสองฝั่งนะทุกคนนะถ้าเกิดว่าคุณจะเดินทางไปบริเวณใกล้ๆอย่างเช่นราชบุรีกาญจนบุรี จังหวัดใกล้ๆที่ติดกับกรุงเทพนะมันจะมีรถคิวรถตู้อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับผมไม่ใช่คิวรถบัสนะนะครับผมเคยไปที่ราชบุรีผมก็ไปขึ้นรถตู้ตรงนั้นเหมือนกันนะฮะผมจะบอกว่า ประสบการณ์เธออาจจะ เอ่อเสียความรู้สึกมากกว่าหนึ่งเลยนะครับเธอไปรอรถเธอใช้เวลารอรถประมาณห้าสิบนาทีคืออตามตั๋วที่เธอบอกเนี่ยเธอต้องเอ่อถ้าตามตั๋วเลยก็คือออกรถเวลาสี่โมงเช้าแต่รถเนี่ยออกโมง มามารับเธอเนี่ยสิบโมงห้าสิบนาทีก็ประมาณเลทไปห้าสิบนาทีอ่ะก็แต่อันนี้ก็ไม่ได้เกิดการโกงอะไรนะครับค่าตั๋วรถก็แค่หนึ่งร้อยบาทเธอไปกับเพื่อนสองคนก็สองร้อยบาท นะครับผมหลังจากนั้นนะครับผมก็เดินทางมาถึง บริเวณอำเภอดำเนินสะดวกนะครับ พอมาถึงดำเนินสะดวกเนี่ยมันก็จะมีเป็นจุดจอดรถถูกไหมครับพอจุดจอดรถเนี่ยคนเขาก็จะถามว่าคุณจะไปที่ไหนนะครับนักท่องเที่ยวสองท่านนี้ก็บอกว่าจะไปตลาดน้ำดำเนินสะดวก คืออย่างนี้ครับผมเข้าใจว่ามันอาจจะเป็นที่การสื่อสารมากกว่า ซึ่งเธอก็ไม่สามารถพูดได้นะครับคือผมไป search ดูในแผนที่ตลาดดำเนินสะดวกที่อำเภอดำเนินสะดวกเนี่ยมันจะมีตลาดน้ำอยู่สองจุด นะครับซึ่งตอนที่เพื่อนๆสังเกตดูรถสองแถวของคุณลุงนะฮะคุณลุงที่รับนักท่องเที่ยวขึ้นไปตลาดน้ำเนี่ยคือคุณลุงเนี่ยเขาก็อาจจะคิดว่า นักท่องเที่ยวเนี่ย จะไปลงจุดนั้นคือจุดที่คนเสื้อม่วงอ่ะ พวกคนเสื้อม่วงอ่ะมาเลือกมามามาบอกนักท่องเที่ยวไปลงอ่ะ นะครับนึกออกไหมครับว่าพอตลาดน้ำดำเนินสะดวกมันมีสองจุดอ่ะ คุณลุงที่เป็นคนขับรถสองแถวก็อาจจะคิดว่าไอ้คนที่ขึ้นรถของแก คือจ่ายราคายี่สิบบาทอ่ะก็คือจะลงตรงจุดนั้น นะครับพอไม่ลงที่คนเสื้อม่วงอ่ะที่พวกกลุ่มที่มารับลูกค้ารับทัวร์รับอะไรนี้ก็ว่าไปแต่ถามว่าจุดนั้นแหละที่ผมบอกว่ามันน่ากลัวคือมาเรียกลูกค้าแล้วก็บอกว่าเนี่ยตลาดสุดท้ายแล้วนะเออ last market หรืออะไรอย่างเงี้ยนะเป็นตลาดสุดท้ายแล้วถ้าพวกคุณไม่ลงตรงเนี้ยไม่มีแล้วนะตลาดอะไรอย่างเงี้ยคือตรงเนี้ยน่ากลัวจริง แต่มันก็ไม่ใช่การหลอกนะทุกคนนะไม่ใช่การหลอกให้เขาต้องเสียเงินนะฮะ คือผม ให้ผู้ให้ผู้คนไปดูใหม่ก็ได้นะครับว่าตามที่ผมพูดจริงไหมคือเขาก็เพียงแค่เรียกให้คุณลงไปตรงนั้นว่าคุณจะลงหรือไม่ลงสุดท้าย คนที่อยู่บนรถก็ตัดสินใจไม่ลง พอไม่ลงปุ๊บทีนี้ภาระก็ตกอยู่ที่คุณลุงเพราะคุณลุงคิดค่าโดยสารเขาเริ่มต้นเลยคุณไปดูได้เลยตอนที่เขามาถึงอำเภออำเภอดำเนินสะดวกคุณลุงคิดค่าโดยสารเพียงแค่คนละยี่สิบบาทเอง นะฮะเขาก็อาจจะคิดว่าคุณลุงคนที่ขับรถอ่ะแกอาจจะคิดว่าเออตลาดดำเนินสะดวกคือตลาดตรงไอ้พวกเสื้อม่วงอ่ะผู้หญิงเสื้อม่วงสองคนอ่ะที่มาเรียกลูกค้าตลาดตรงนี้หรือเปล่าแกก็เลยเก็บยี่สิบบาท คุณลุงแกก็เลย พากลุ่มเนี้ยพอกลุ่มเนี้ยไม่ยอมลงจากรถถูกไหมครับพอนักท่องเที่ยวกลุ่มเนี้ยที่อยู่บนรถของแกไม่ยอมลงจากรถแกก็ลงมาบอกว่าถ้าคุณจะไปตลาดน้ำดำเนินสะดวกอ่ะอีกจุดนึงอ่ะ คุณต้องจ่ายเพิ่มอีกคนละยี่สิบบาท เพื่อนๆนึกออกไหมครับ เห็นแผนที่ตรงนี้ไหม มันมีตลาดน้ำอยู่สองจุดอ่ะ นึกออกไหมครับพอมันมีอยู่สองจุดอ่ะ แกก็บอกแกก็ต้องคิดเพิ่มเพราะว่าถ้าเกิดคุณจะไปตรงนั้นอ่ะ แกคิดเพิ่มอีกยี่สิบบาท ซึ่งถามว่ายี่สิบบาทมันหลอกลวงไหมทุกคนมันไม่ใช่นะผมว่ามันเป็นเรื่องของการเข้าใจผิดมากกว่า สุดท้ายนะครับผมพอไปถึงตลาดที่พวกเธอต้องการเนี่ยที่ตาม Google Map ที่พวกเธอดูเออพวกเธอจะลงจุดเนี้ย เออพวกเธอก็ไปลงก็จ่ายกันเพิ่มยี่สิบบาทก็ไม่เห็นมีอะไร นะครับแล้วก็ขี่เรือแล้วก็ เธอก็บ่นเดินบ่นๆไปมีแต่แพงๆมีแต่หลอกลวงอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมทุกคนมันก็เลยกลายเป็นว่า มันก็เลยกลายเป็นว่าเออเพอเจอแต่เรื่องดีๆเรื่องไม่ดีเจอแต่คนหลอกลวงอะไรอย่างเงี้ย คือทั้งๆที่ในคลิปอะ คำว่าหลอกลวงนี่คือ เรียกเก็บเงินกับเขาหรือว่าโกงเขาอะไรอะไรอย่างนี้ใช่ไหมสำหรับคุณลุงอ่ะถ้าเพื่อนๆ เคยขี่รถสองแถวอ่ะอะ ถ้าเพื่อนๆเคยขี่รถสองแถวอ่ะเพื่อนๆจะรู้ว่ามันไม่ใช่จ่าย จ่ายยี่สิบบาทรถตลอดสายนะทุกคนนะ จริงๆมันไม่ใช่ว่าคุณจ่ายยี่สิบบาทแล้วจะวิ่งฟรีตลอดสายไม่ใช่นะครับถ้าคุณไปที่เชียงใหม่ เชียงใหม่เนี่ยส่วนใหญ่รถแดงมันจะเป็นรถเหมาถูกไหมเขาจะตกลงกันว่าจะไปนู้นไปนี้นั่นก็คือจ่าย นะครับรถสองแถวถ้ารถแดงเชียงใหม่ปกติเขาก็ไม่ได้วิ่งแบบยี่สิบบาทตลอดสายเขาก็มีจุดนี้เท่านั้นจุดนั้นเท่านี้เหมือนเดิม แต่นี่แหละครับผมประเด็นที่ผมอยากให้เพื่อนๆกลับไปย้อนกลับไปดูคลิปเธอผมว่ามันเป็นการเข้าใจผิดมากกว่า นะครับเพราะเท่าที่ผมดูคลิปเธอจนจบแล้ว มันไม่มีคนไทยคนไหนหลอกเธอเลยแล้วราคาที่เขาบอกไว้ว่าค่าเรือสี่ร้อยค่าเรือ หนึ่งพัน เขาก็บอกราคานะครับ เขาไม่ได้โกงนะอันนี้คือที่ผมเข้าใจนะครับก่อนที่คนไทยจะ เลยเถิดไปมากกว่านี้แต่จุดเดียวที่ผมดูว่าน่ากลัวที่สุดในคลิปของเธอคลิปนี้ก็คือว่ามีกลุ่มผู้หญิงสองท่านที่เป็นเสื้อสีม่วงอ่ะ เออนะครับแต่เธอใส่แว่นอยู่แล้วก็ขออนุญาตไม่ได้ปิดหน้าอะไรก็แล้วหรือจะเบลอหน้าไว้ก็แล้วกันก็คือว่า ผมไม่ได้มองเห็นการหลอกลวงเลยนะครับในคลิปนี้เอาตรงนะฮะหรือหรือผมจะ คิดต่างจากเพื่อนๆอันนี้ผม อยากให้เพื่อนๆไปดูดีๆก่อน นะครับอย่าเพิ่งไปเชื่อว่าพอเธอบอกว่าเนี่ยหลอกลวงพอเพื่อนเอาเธอเธอทำคลิปว่าหลอกลวงเราก็จะต้องไปเชื่อเธอคือผมเนี่ยดูคลิปวิดีโอที่มากมายนะครับทุกคนนะ ดูคลิปเยอะแยะมากมายดูคลิปเกี่ยวกับประเด็นดราม่าของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติผมก็ดูเยอะผมก็ทำเยอะนะทุกคนนะถ้าการหลอกลวงถูกโกงเนี่ยมันต้องแบบว่าเอ้ย เอาเงินไปเขาไปแล้วพาไปส่งใกล้ๆอะไรอย่างนี้แล้วก็อันเนี้ย ที่เพื่อนๆบอกว่าคุณลุงเนี่ยพาเขาอ้อมนู่นนี่นั่นไม่ใช่อ้อมนะทุกคนนะตลาดน้ำมันอยู่คนละฝั่งกันนะครับ ตลาดน้ำอ่ะเราไม่รู้อ่ะผมไม่รู้พื้นแผนที่ในดำเนินสะดวกหรอกอำเภอดำเนินสะดวกผมไม่รู้ผมไม่เคยไปนะครับแต่ว่าผมก็จะให้ความเป็นธรรมกับคุณลุงนะครับแล้วที่คุณลุงเรียกรับอ่ะมันก็ไม่ใช่เงินเยอะเลยสรุปคุณลุงก็ได้จากนักท่องเที่ยวเพิ่มอีกแค่คนละยี่สิบบาทก็เป็นคนละสี่สิบบาทผมมองว่ามันไม่ได้แพงนะแต่ว่า คือนักท่องเที่ยวเขาอาจจะสงสัยอ่ะ ว่าทำไมต้องเรียกเงินอีกอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมอยากให้เพื่อนๆลองนึกถึงคุณลุงที่ขับรถสองแถวมากกว่า คุณลุงแกมันมีตลาดอยู่สองจุดใช่ไหมล่ะแกก็อาจจะคิดว่าพวกนี้จะมาจุดนี้เพราะเขาขึ้นรถเขาก็บอกตลาดน้ำดำเนินสะดวกคุณลุงก็พามา แต่จุดเนี้ยนักท่องเที่ยวเขาบอกไม่ใช่ไม่ได้ไปจุดนี้ พอนักท่องเที่ยวไม่ไปจุดนี้ก็พากันอยู่บนรถไม่ยอมลงพวกกลุ่มคนสีม่วงก็อยากได้ลูกค้าก็อาจจะโมโหนะครับคุณลุงก็พออ้าวคุณลุงก็ซวยละ นักท่องเที่ยวอยู่เต็มหลังรถ ทำไงดีจะไปอีกตลาดหนึ่งคุณลุงก็ต้องบอกว่าถ้าคุณจะไปตลาดนั้นนะคุณต้องจ่ายผมเพิ่มมาอีกยี่สิบบาท นะฮะอันนี้ผมอยากให้เพื่อนๆไปดูดีๆดีกว่านะครับคือผมแล้วดูแล้วผมสรุปได้แบบนี้นะส่วนทุกคนจะคิดว่าคนไทยหลอกลวงโกงอะไรอย่างนี้ก็เพื่อนๆก็ คิดก็ลองดูดีๆก่อนนะลองดูดีๆเหมือนที่ผมพูดนี้ดีกว่าไม่ใช่ว่าผมเนี่ยจะเข้าข้างคนไทยนะทุกคนนะที่ผ่านมาก็เข้าใจนักท่องเที่ยวแต่คลิปนี้ผมค่อนข้างที่ไม่เห็นด้วย กับที่เธอบอกว่าโดนหลอกหลอกลวงโดนโกงอะไรอย่างนี้นะผมไม่เห็นด้วยผมว่าเธอเข้าใจผิดมากกว่าอ่ะก็นี่คือผมสรุปให้เพื่อนๆฟังแล้วกันจะคิดตามผมหรือเปล่าอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับฟังนะครับผมขอบคุณทุกท่านนะคลิปนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ